สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีเบ็คแฮมนะเบ็คแฮมร่างแจกนะครับผมจากกิจกรรมยิงจุดโทษนะครับ อันนี้เบ็คแฮมร่างไอ ไออะไรวะ แอล เอ Galaxy เออ ตัวนี้ครับผม น่าจะเป็นฤดูกาลเท่าไหร่เนี่ยสองพันสิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้น่าเป็นตอนแก่แหละ อันนี้ผมยังไม่เคยเอาไปลงเล่นเลยนะครับผม เพิ่งสุ่มได้หมาดๆเลยนะ ก็เอามาลองเล่นเลยนะครับผมเป็นเกมแรกนะ เอ้ยเบ็คแฮมสูงเท่าผมเลยร้อยแปดสามสูงเท่าผมเลย อันนี้เป็นสไตล์ของเบ็คแฮมนะผมเล่นได้ กลาง ซี เอ็ม นะผมแล้วก็ ขวาบนแล้วขวาล่างนะผม อันนี้ overrating ครับก่อนลงทีม เก้าสิบหก ลงทีมแล้ว ร้อยเอ็ด นะผมเกมรุก แปดสิบ ครับ ball control แปดสิบห้า dribbling แปดสิบเอ็ด tight possession แปดสิบ แล้วก็ โอ้โห ดู skill จ่ายครับ หนึ่งร้อย ครับผม low pass lofted pass ร้อยหนึ่งครับผม ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด เออเขาเรียกร้อยเอ็ด set piece tackling ครับผม เก้าสิบสาม อันนี้ เก้าสิบเจ็ด นะ แล้วก็มี อะไรเนี่ย เกมรับผม แปดสิบสอง มียิงแรงครับ เก้าสิบ แล้วก็ stamina โอ้โห เก้าสิบสาม ยังอึดครับผม อันนี้เป็น boost ของเบ็คแฮมนะ นี่ อันนี้เป็น skill ของเบ็คแฮมนะผม โอเคครับ เราไปดูในเกมดีกว่านะ เบ็คแฮมเปิดโหม่งแล้วผมจะตึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเปิดโหม่งเราต้องเอา ตัวโหม่งเราไปด้วยครับผม เอานี่ นี่ครับผม ตัวโหม่งด็อกบาร์นะ โอเคครับ ไปดูในเกมดีกว่านะ มานะจ้าวันนี้ เอ้ย วันนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ อืม สองทีมเข้ามานี่ครับผม โอเว่น เอ้ย ใช่โอเว่นแล้วน่าจะโอเว่นนะผม ดานุสันนะผม เมสซี่ร้อยห้านะครับ โอ้ย ตึงตึงอยู่ เอามาเรา เรามาลองดูว่าผมแบ็คแฮม แบ็คแฮมเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ รอบแรกเนี่ยผมสมได้เป็นซาร่านะแต่ว่าผมไม่ได้มาเล่นเลยนะซาร่า ซอเกตนะผมกับไอ้อะไรเนี่ย มาครับรอ เราได้เปิดนะผม ไปครับด็อกบาร์ มาที่ดีเคนไลท์ ผมอยากดูไปแค่มันเปิดหรอมันมันมันยังไงวะ เอาแล้วเมื่อกี้ใครทำออกวะเนี่ย โอ้แล้วแบ็คแฮมทำออกด้วยครับผม แต่แบ็คแฮมร่าง แอล เอ น่าจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับผมอะ ไปแล้วแบ็คแฮมโอ้โห speed ไม่ไม่น่าได้ครับ speed เขาว่าแบ็คแฮมมันมันเปิดสวยนะ นี่ไงซีแมน จัดเซฟให้ดูก่อนไหมครับเป็นขวัญตาครับผม โอ้โห ใจเย็นแบ็คแฮมแทงแล้วโอ้โหเดกาดไม่หลุดครับ หลุดนี่หวานเจี๊ยบเลยครับผม โอ้น่าผมน่าจะปกติไม่น่าแทงเลย เดี๋ยว เอา แล้ว วันนี้ขึ้นเกมยังไม่ได้ครับ แต่แค่มันอื่นอยู่นะมัน stamina เก้าสิบสามเลยครับผม ครับดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลอยากลองเปิดมองอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยแจ่มจัดเลยครับเฮ้ย เฮ้ยดีกว่าเคียซ่าเยอะเลย เฮ้ยอย่างอย่างตรงครับผม เฮ้ยเราจะมาตัดสินเราจะมาตัดสินการเล่นของคนคนหนึ่งได้ต้องเปิดลูกเดียวไม่ได้ครับนี่ดูเคียซ่าครับ เคียซ่าไปเล่นซ้ายเปิดมาโอ้โหได้โขกครับได้โขก มาทิอุสไม่ได้ครับ ดอกบาจังหวะนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับผม โอ้โหแจ่มจัดแล้ว แต่แบ็คแฮมไม่ได้เปิดนะผม จังหวะการแทงช่องของ เฟเดริโกเคียซ่าครับ อุ้ยเคียซ่าเดี๋ยวหยิบไปเล่นซ้ายเนี่ย แบ็คแฮมเล่นขวานะ โอ้ดอกบาจับไม่ได้ครับ เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห จะให้แบ็คแฮมล่อแล้วเมื่อกี้นะ เยี่ยมเดี๋ยวเรา แทงให้แบ็คแฮมไปเปิดหมงนะ เดี๋ยวรอเคียซ่า โอ้โหไม่น่าไม่น่าเปิดหลอดเขียวเลยว่ะเอ้ยหลอดม่วงหลอดม่วงพูดผิดพูดผิด ไปครับตอเลสมาดิจิไลท์ โอ้โหใจติดโอเว่นครับ แล้วตอเลสมาโอเว่นหลุดโอ้โหไปไหนครับโอเว่น โอเว่นล่างแมนยูซะด้วย ครับซีแมน ส่งไปทางขวาครับให้แบ็คแฮม แบ็คแฮมย้อนหลังกลับมา ต่อเลสโอ้โห ดิคินไลท์ เคลียร์ไปก่อนครับ ดิกัด ให้มาที่เตล สวยครับมาทุต ที่คิมิด แบ็คแฮม ไปแล้ว เดวิดแบ็คแฮม โอ้โห กูทำอะไรของกูเนี่ยทำไมไม่จับกันนะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เมื่อกี้คิดอะไรเพลินไปไหนครับ เตียวโหม่งไปครับ บันที่ด็อกบาเตียวทางซ้าย ที่เคียซ่าโอ้โหโดนอาโนครับ เอาแล้วไม่ออกเลยครับ อังกาลาเมสซี่ เอ้านี่คืออะไร โอ้ เฮียแม่งอะไรวะเนี่ย อยู่ติดกันใช่ครับ อาโน เปิดมาที่คาซิมิโร่แล้ว แม็กไกว โอ้โหเอาแล้วดีคิดไรยังครับยังอยู่ คาซิมิโร่ทางนี้ผมก็ไม่ได้นะแต่ผมยังไม่ได้มาเล่นนะผมน่าเป็นคลิปหน้านะคลิปหน้าคอยติดตามกันได้ ดูคาซิมิโร่ครับผม ครับด็อกบาร์ไปแล้วครับโอ้โหไม่ได้ว่ะ ครึ่งแรกนำแล้วผมหนึ่งศูนย์แล้วผมจาก ลูกยิงของดิดิเย่ด็อกบาร์นะครับมาดูข้างหลังเลยนะ เดี๋ยวนะ อยากเอาโรดิโก้ไปแต่มันน่าจะโหม่งไม่ได้ว่ะแต่น่าจะแทงช่องได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย มันใช่เลยอะ คนนี้ มันใช่เลยโดนใจฉันเลย นี่ครับ มันใช่เลยครับไอ้หนุ่มคนนี้ มันคือเพชรในตมของแท้ผม โอ้โห เอามาพอดีเลยครับแม็กเอ้ยไอ้ กุตัว เอาครับ ซีแมน ดิจิตอลครับโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยลองหลุดแล้วนะโอ้แต่ต่อเลสปล่อยมาแล้วครับชิวๆ โอ้โหติดโรดี้ครับ ยังอยู่ดานนิวสัน ให้มาที่ต่อเลสครับผมชิวบอกแล้ว โอ้โหหาขาข้อมาครับแล้วต่อเลสยิงอีกทีก็ชิว ชิวจัด โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ครับ ตัว ออกมาตัดบอลครับ ยังไงทุ่มอยู่นะ เดี๋ยว ให้แบ็คแฮมวิ่งไปแล้ว โอ้ยไม่ทันครับ แบ็คแฮมน่าจะแข่งคอสตาตูต้าไม่ได้ครับผมเอ้ยแล้วแบ็คแฮมกูไปเสียบเขา โอ้ยเหลืองพอเอ้ยไม่ใช่แบ็คแฮมมาเดอุสครับผม มาเดอุสแคนครับแคน คอสตาตูต้า ยาวมาครับ เตล เลียวเนลเมสซี่ ออกไปก่อนครับบอล เปิดมาที่ตอเลส เอาแล้วโอเว่นหลุดเลยครับแต่มึงยิงอะไรนะเฮ้ย โอ้โหจะจ่อหน้าประตูมึงยิงไปไหนครับนั่น ไปครับซีแมน เปิดยาวขึ้นไป ตัว โอ้โห ตัวยังองไม่ค่อยดีครับวันนี้ สงสัยต้องเปลี่ยนสแตทครับผม ต้องเปลี่ยนแบบสายเปิดหม่งนะสายหม่งแล้วกูตัว ตัวสูงครับผมสูงยาวขาวดีครับ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ ขวาไป มัตเทอุส หลุดขึ้นมาโอ้ขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ดีครับผม จังหวะมันจะหลุดแล้วนะ ยังคืนไม่ดีครับแล้วซ้ายไปครับโรดิโก้โรดิโก้ตัดเข้าในดิจิตอลโอ้โหไม่ได้ครับ เมสซี่ เสียพลาดไปนิดนึงครับ ไปครับซ้ายดานิลสัน ฟานในหม่งไปครับ โรดี้เจอกูตัวไง เจอกูตัวไง นี่ครับอาเตอุดไปแล้วไปแล้วออกไหม โอ้โหสปีดไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วแบ็คแฮมแบ็คแฮมตัดเข้าในไม่ได้ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ครับเปิดโมงไปใครไม่รู้ครับโรดิโก้โอ้โห ผมอยากรู้อะถ้าอันนี้ผมว่าแบ็คแฮมหรือว่านี่เปิดวะ ชิมิดเปิดนะผม ชิมิดแปดสิบแปดแบ็คแฮมเก้าสิบห้าเลยนะ โอ้ ไม่ไม่ให้แบ็คแฮมเปิดวะ น่าเรียกมาครับ โอ้โหกดตัวซะด้วย ยิงครับลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ ฟันไนหลอด ม่วงโห นอนเลยพี่นอนยาวเลย เซมิโลยาบาเมสซี่ ครับทดสองนาที เฮ้ย สวยครับได้อยู่ เอาแล้วแบ็คแฮม แบ็คแฮมมาครับจังหวะนี้ ทดสอบยิงไกลครับลูกนี้ โอ้โห สุดยอดครับแบ็คแฮม โอ้แบ็คแฮมมันก็พอได้ครับ แต่ว่ามันมันเป็นร่างที่แก่นะ มันแบบไม่ค่อยเฟี้ยวอะไรครับ ร่างนี้มันเป็นร่างแก่นะไอ้กาแล็กซี่นะครับผม โอเคผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปอะไร ขอหาตัวมาเล่นก่อนเหมือนเดิมนะครับ